กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนเบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวจันเนาะ กับช่องของบ่าวจัน Channel เนาะพี่น้องเนาะ มาพ้อกันมื้อนี้เราอยู่ที่บ้านอ่า โพไซเนาะพี่น้องเนาะเมืองอาสาพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะ โอเคเนาะเรามามื้อนี้เราก็ได้มากับทีมงานของบ่าวเตียงทอง Channel เนาะพี่น้องเนาะกับ เอื้อยบุญแน่เนาะ ก็ มาพ้อกันมื้อนี้เนาะก็เราก็ได้มาซอย บ่าวเตียงเนาะพี่น้องเนาะกับ เพิ่น เอารถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถจักรนี่แหละเนาะพี่น้องมาบริจาคให้อ่าครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ซึ่งเพิ่นก็ทุกข์ยากเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเราไป รับไปชมนำกันเลยว่าครอบครัวนี้ว่าเพิ่นขาดแคลนหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ไปกันเลย โอเคเนาะพี่น้องก็ นี่เนาะก็เป็น ทีมงานของบ่าวเตียงเนาะ
สบายดีพี่น้องสบาย
สบายดีพ่อแม่
สบายดี
ดีพ่อแม่พี่น้อง
พี่น้อง
สบายดี
โอ้ย ฝากช่องของบ่าวจันเด้อบ่าวจัน Channel เนาะ
โดยโดยโดย
โดย
จัน Channel พี่น้องเอ้ยเป็นหมู่บ่เตียงหั่นแหละเนาะ
ทีมงานของเรา
มื้อนี้ก็เอารถมามอบให้น้องเพิ่นแล้วก็
โดย
อันเพิ่นเป็นทีมงานหั่นแหละเป็นหมู่กันพี่น้องเอ้ย
โดย
แต่ว่าเพิ่นหาก็เปิดช่อง ก็ยังบ่มีผู้ติดตามหลายก็ฝากพี่ฝากน้องก็ไปเป็นกำลังใจ
โดยแม่นเนาะ
ให้อันบ่จัน Channel เนาะพี่น้องเนาะ
ก็ ทีมงานเนี่ยก็หลานเคยนั่นแหละ
ทีมงาน
แม่พี่น้องเอ้ยเป็นพี่น้องเดียวกันนี่แหละ
โดยโดย เจ้า
สมบูรณ์ก็ฝากช่องของเราเนี่ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย
พี่น้องโอเค
โอเคสบายดี
เจ้าสวัสดี
สบายดีเด้อ
เข้ามาเนาะ
อ้าวครอบครัวนี้อยู่กันจักคนเนาะ
สี่คน
สี่คนเนาะโอเค
โดย
อ่าขอโทษเด้อถามชื่อนี่เด้อแม่ชื่อจั่งใดเนาะ
ชื่อเพอ
ชื่อเพิ่น
โดย
ชื่อเพิ่นบ่
เพอ
ชื่อเพอเนาะ
โดยโดย
โดยโดยเดี๋ยวน้องเด้น้องชื่อหยัง
น้องน้องบิว
ชื่อบิว
น้องวิวเนาะเดี๋ยวอ้ายเด้
ศรีวิไล
ศรีวิไลเนาะก็น้องน้องน้อยเด้
น้องเมน
น้องมินเนาะอายุจักปีแล้วแม่
แม่ชีชีพ
สี่สิบปีเนาะ
โดย
โดยโดยโดย โอเคเนาะ น้องเด้น้องอายุจักปีแล้ว
สิบห้า สิบห้า สิบหก สิบเก้า สิบหกแหละ
สิบห้า สิบห้าสิบหกเนาะสิบหกปีโดยเป็นเป็นสาวแล้วนะ
สี่เข้าสิบหกแล้วแหละ
อ้ายเด้อ้ายเป็นอายุจักปีแล้ว
ประมาณสี่สิบหนึ่งสี่สองนี่แหละพวกนี้แหละประมาณนั้น
ประมาณสี่สิบสองเนาะพี่น้องเนาะ โดยโดย น้องน้อยน้องน้อยเด้อายุจักปี
สิบสาม
สิบสาม น้องน้อยเนาะน้องน้อยสุดเนาะ ครอบครัวนี่ก็มีกันสี่คนนี่บ่
โดย
อยู่กันสี่คนเนาะพี่น้องเนาะ โอเค อืม มีความรู้สึกได้เนาะที่มีผู้ใหญ่ใจดีมาซอยแบบนี้เนาะไม่ว่า
มีกำลังให้ความรู้สึกกับมีกำลังใจหั้นแหละ
ดีใจ
โดยโดยโดย
ขอบคุณใจนะเพิ่น
ก็ เนาะดีใจเนาะพี่น้องเนาะโอเค
ดีใจหั้นแหละเนาะ
โดยโดยโดย ก็เคยคิดอยู่บ่ว่าสิมีคนมาซอย เคยเคยคิดอยู่บ่
บ่ บ่คิดบอกแล้วบ่ได้คิดว่าสิมีคนมาช่วยปานนี้
โดยเนาะ
ขอบมกขอบใจที่มาช่วยเด้อพี่น้อง
โดยโดยโดย อา
ขอบอกขอบใจที่มีผู้เบิ่งผู้แยง
เนี่ย เนี่ยเรือนชานเพิ่นก็เนาะ อ้อ
บ่ได้นึกบ่ได้ฝันว่าสิมีคนมาช่วยปานนี้
โดย ๆ ๆ <chuckles>
เออ
เวลาเวลาฝน
ได้
ขอบใจเพิ่นหลายๆฝนตกก็หัวหมดแล้วเปียกหมดอันนี้ค่ะ
ตกนี่ก็ พากันอยู่นี่บ่ อ๋อ นี่เนาะพี่น้องเนาะ เรือนเรือนเพิ่น
อยู่ที่ในนี้แหละบ่บ่อนบ่ได้เปียกอยู่ในพุ่นก็ห้องหนึ่ง
เออ
เปียกหมด
อ๋อ เนาะ ตัวหลังหญ้าก็เป็น มีช่องรั่วเนาะพี่น้องเนาะ
เอ้ย
อืม
ฝนตกแล้วหอบพุ่นหอบพีแล้วมีคนอยู่
โดย ๆ <chuckles>
เป็นจั่งใดจำเป็นแล้วว่า โอ้ยเฮ็ดจั่งใดคิดบ่ออกถอกบ่ลง
โดย ๆ
อยู่ไปนี่แหละแต่ยากอันนี้ก็มุงนี่ก็ไปหาขอนำเขานี่ก็
อืม แล้วไอ้ไร่นาตากร้ามีอยู่บ่แม่
บ่มี
บ่มีเนาะ
แม่นแล้ว
โดย ๆ อันเรือนนี่ก็เป็นที่ของตัวเองบ่หรือว่าขอเพิ่นอยู่
ของเพิ่นของน้าบ่าว
ของอันดินหั้นของเพิ่นแต่เรือนนี่จะปลูกเอาเองหอกดินหั้นดินเขาขออยู่นำเพิ่นเด้นี่นี่
อ๋ออยู่อาศัยนำอะ น้าบ่าวเนาะ อ๋อ โดย ๆๆ
เพิ่นย้ายออกอยู่นาเพิ่น
ขออยู่
เพิ่นเพิ่นย้ายออกแล้วที่ว่าขออยู่
โดย อืม ไปก็สู้ๆเด้อแม่เด้อ อา <chuckles> อ่า สู้ไปนำกันเนาะ
สู้ๆก็พออยู่สู้ไปนำกันแล้วยังดีแล้ว
ก็ โดย ๆ ก็
มีผู้เบิ่งผู้แยงผู้ช่วยก็แม่ก็ดีใจ
โดย <chuckles> เราก็
คิดบ่ออกแหละว่าสิเฮ็ดเองก็คิดบ่ออกว่ามีคนช่วยหาบ่ก็คิดก็บ่ออกทุกคน
เออ โดย
เฮ็ดจั่งใดเนาะ
<chuckles> ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ
ดีใจนำแล้วบัดนี้ก็ดีใจแล้วแล้วลูกก็ได้รถขี่ไปเรียนได้โทรศัพท์
ก็เราก็ได้ ก็โอเคเนาะพี่น้อง หลังจากเราได้สัมภาษณ์ครอบครัวเพิ่นแล้วเนาะ ก็
ทั้งลุ่มก็น้ำ
เออ
ทั้งเทิงก็หัว
<chuckles> ครอบครัวเพิ่นก็ ถือว่าขากเขินพอสมควรเนาะพี่น้อง เรือนชานเพิ่นก็ เก่าเนาะ เป็นผาไม้เนาะพี่น้อง ก็หลอกผุพังเบิดแล้วเนาะ อันนี้เนาะก็ มา มานี่ก็แม่นบ่อนห้องน้ำเพิ่นเนาะพี่น้อง บ่อนอาบน้ำเพิ่น บ่อนล้างถ้วยล้างบวงเพิ่นอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ มีแต่แอ่งน้ำเนาะพี่น้อง เอ่อ น้ำเนาะ อันนี้ก็สบู่ยาสีฟันเพิ่นเนาะพี่น้อง เออ เรือนเพิ่นก็เนาะ ถือว่าจนที่สุดในหมู่บ้านแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะ ก็เป็นตาสงสารเพิ่นเนาะพี่น้อง เป็นรถของเอ่อบ่าวเตียงเนาะที่มาบริจาคให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็อ่าเป็นใหม่เนาะมือหนึ่งเลยเนาะพี่น้องเพิ่นซื้อมาเนาะโอเคก็เป็นเอ่อยี่ห้อของเอ่อเตว่างบ่เนาะพี่น้องเราบ่าวจันก็บ่แน่ใจคือกันเนาะ <laughs> ก็ใหม่เนาะพี่น้องเนาะใหม่โอเคเนาะพี่น้องเนาะดีใจนำเพิ่นเนาะที่มีผู้ใหญ่ใจดีอ่ามอบรถให้เนาะพี่น้องเนาะก็ดีใจนำน้องเพิ่นอ่าโอเคเลยพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องมาฮอดนี้ก็บ่าวจันเนาะกับพร้อมกับของทีมงานบ่าวเตียงนี่แหละเนาะ
โดย เดี๋ยวทางทีมงานเราก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้เอารถมามอบให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อ่าถือว่ายินดีนำเพิ่นหลายๆเนาะ
โดยโดยโดย โดยโดยโดย
นะครับ ฝากช่องหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
โดย
โดย
อ่าบ่าวจัน Channel เนาะพี่น้องเนาะ
ฝากช่องบ่าวจัน บ่าวจัน Channel
ฝากนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อฝากช่องติดตามนำแหน่เด้อ
อ่าทีมงานของเราเองนี่แหละ
ทีมงานน้องใหม่เพิ่มอีกมาอีกหนึ่งคนเนาะ
เจ้า
แล้วกับทีมทีมงานช่วยเหลือเราเนาะพี่น้องเนาะฝาก
โดย
โดยโดย
เข้าไปเป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่เนาะพี่น้องเด้อ
เจ้าเจ้า
อ่าสำหรับอ่ามื้อนี้ก็ทางทีมงานเราสิขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันมื้อหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
โดยโดย
โดย
อ่าสำหรับมื้อนี้ก็
ขอตัวลาไปแล้วพี่น้อง
ขอตัวลาไปก่อนพ่อแม่พี่น้องสบายด
กล่าวคำว่าสบายดีเนาะสบายดีสบายีดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะ